Hey guys สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Roblox Grow a Garden นะ ไป วันนี้ผมจะมาสรุปแบบละเอียดเลยแล้วกันนะ เริ่มต้นจากสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำในอีเวนต์นี้นะ สิ่งแรกเลยทุกคนจะต้องเนี่ยมีหม้อ craft อาหารก่อนนะ หรือว่าหม้อทำอาหารได้ไหนฮะมันหาจากไหนเหรอ นี่เลย กดคลิกที่กระเป๋าอะแล้วพิมพ์คำว่า garden G A R D E N แล้วมันก็จะเจอนะ แต่ว่าผมเอามาใส่แล้วล่ะ มันเป็นสมุดนะ เปิด พอเปิดมาแล้วเนี่ยให้คลิกมาที่หัวข้อที่3อะ Document นะ เลือกครับ แล้วก็เลือกภารกิจแรกนะ อันนี้ผมทำเสร็จไปแล้วล่ะ นี่ อันนี้ผมทำคลิปสอนไปหมดแล้วนะ ไปดูย้อนหลังกันได้ นี่คือสิ่งเริ่มต้นที่ต้องทำนะฮะ มันสำคัญมากเลยอะพอหลังจากที่ได้หม้อแล้วเนี่ยก็ไป craft อาหารอะไรมาก็ได้นะ ย้ำว่าอะไรก็ได้ ตอนนี้ผมก็ craft เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ ไปเรามาต่อกันเลยนะ หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จได้หม้อเสร็จแล้วก็มาเริ่มอีเวนต์เลยนะ เริ่มต้นจากทุกคนจะต้องปลูกต้นถั่วก่อน นี่นะ ต้นถั่วฮะตอนนี้ผมก็อัพขั้นมันจนเลเวล7แล้วนะ ก็เลยสามารถวาร์ปขึ้นไปได้นะ ปุ๊บสำหรับใครที่ยังไม่เต็มก็สู้ๆนะฮะ มันไม่ได้ปีนยากเท่าไหร่ฮะ สิ่งที่มันอัปเดตมาใหม่นั่นก็คือระบบ friendship นั่นเองฮะ เห็นบนหัวนะไหมบนหัวยักษ์อะมันมีเลเวล friendship ถึง 6 ซึ่งตอนนี้พี่ก็ทำเต็มแล้วนะ กว่าจะเต็ม 6 เนี่ย โอ้โห ใช้เวลานานมากฮะ เพื่อนๆใช้เวลากี่วันนะ ส่วนตัวพี่ใช้เวลาไป 3 วันเลยนะ เอาเบอร์เกอร์ให้เขากินนะ ตอนนี้มันเต็มแล้วนะ ยักษ์เขาก็เลยไม่กินนะ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยเลเวล 6 เต็มเหมือนผมแล้วนะ มันก็จะปลดล็อกนะปลดล็อกของดีนั่นเองฮะ friendship ตอนแรกมันซื้อได้แค่ 3 ชิ้นนะ1 2 แล้วก็ 3อะตอนนี้มันปลดล็อกหมดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นกรอมนะครับ ระดับดีไว้นะ นี่เลยเพชรชา Giant Bean ของดี ถ้ามันเอามาขายเนี่ยก็รีบซื้อนะฮะ มันคือเพชรชาที่ทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูอะอันนี้ก็ Fire Melon นะ เป็นผลไม้อะมันก็ต้องใช้เหมือนกันนะ เป็นระดับ rare เนาะ นี่ Gold Pot ไม่เท่าไหร่อะ500,000ออกบ่อยอะ Can of Bean แล้วก็ Beanstalk Planting ไม่มีอะไรอะสิ่งสำคัญก็คือ Sky Root นะมันรีได้นะ ตอนนี้พี่ก็รีไปแล้ว รีจนเงินมัน 1.1 ล้าน billion นะ เอาไปรีได้ เอาไปรีได้อะมันปั๊มก็ได้อะส่วนตัวพี่ก็ปั๊มไปแล้ว 40 กว่ากล่องนะ แต่ว่ากิฟฟอนยังไม่ออกเลยอะใครได้กิฟฟอนแล้วก็มาโชว์กันได้นะ ซึ่งส่วนตัวกูยังไม่ได้เลย นี่ฮะเพชร Giant Bean มันคือสิ่งของที่จะทำให้สัตว์เลี้ยงเราตัวใหญ่ ซึ่งพี่ก็ craft มาแล้วล่ะ นี่อยู่เนี้ยปุ๊บ มันจะเป็นอัญมณีเหมือนเขียวๆนะ เดี๋ยวพี่ใช้ให้ดูอะเนี่ยแหละของดีประจำ quest นี้แหละ ให้เราเอาเพชรชา Giant Bean มาแล้วก็คลิกไปที่ตัวเขาได้เลยนะ คลิกครับปุ๊บ แล้วก็กดเรียบร้อยนะ โตแล้วครับ โตแล้วโตแล้ว กดคลิกก็โตแล้วฮะตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แล้วมันก็จะติดสถานะ Giant นะ ดูซะหน่อยฮะ ไหน Giant ติดสถานะ Giant ตัวก็จะโตขึ้นเยอะเลยฮะ ตอนแรกมันตัวนิดเดียวเองนะ เอาอีกสักตัวไหม เออพี่จะเอาตัวอะไรดีอะ เอาเป็นตัวต่อไหม ตัวต่อพี่ก็ว่าดีนะ หรือว่าไลมอนเลออนดี เอาเป็นตัวต่อแล้วกันนะ เพราะยังไงพี่ก็ต้อง craft พวกนี้มันหมดอยู่แล้ว ตัวต่อกดปุ๊บ นี่ตัวตัวแต่ข้อเสียก็คือตัวน้องมันจะสีเขียวนะ สีเขียว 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 มันก็ใช้ได้นะ มันก็ไม่ได้เลวอะ ส่วนตัวก็ตัวใหญ่นะพี่ก็ชอบดีนะ โอเคฮะแล้วก็สถานะ Mega เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอะไรเพิ่มใช่ไหมมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เอาเป็น Green Bee แล้วกันนะ นี่นะ ความสามารถพิเศษมันก็เหมือน Mega เป๊ะๆเลยนะครับ เอาง่ายๆก็คือสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย มันจะหิวเร็วขึ้นอีก 15%แล้วก็มันจะเพิ่ม EXP ให้เราเยอะด้วย ขึ้นอยู่กับต้นถั่วนะ ถ้าเรามีต้นถั่วเยอะนี่ EXP มันก็จะเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปลูกเยอะๆเลยนะ มันความสามารถเหมือน สถานะ Mega แหละครับ แค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากมายฮะ ตัวใหญ่ขึ้น หิวเร็วขึ้น ตัวสีเขียว EXP เพิ่มขึ้น ประมาณนี้ สถานะ Mega เนาะ มา เรามาดูความสามารถสัตว์เลี้ยงใหม่กันสักหน่อยนะ เอาเป็นผึ้งก่อนไหม ผึ้งเนี่ยมันจะง่ายๆนะครับ ทุกๆ 24.37 นาทีเนี่ย มันจะไปหาพืชแล้วก็ทำให้ติดสถานะพลาสมา พลาสมาเป็นยังไงใช่ไหม เดี๋ยวผมพามาดูอะ พลาสมานี่เลย สถานะพลาสมาก็คือสีชมพูเรืองแสงแบบนี้นั่นเองนะครับ สวยไหมเนี่ยแหละพลาสมา แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือ นี่เลยครับ ดูสักนิดหนึ่งนะ ทุกๆ 9.50 วินาทีเนี่ย มันจะ random นะครับ random ไปหาสัตว์เลี้ยงในสวนเราแล้วก็ต่อยสัตว์เลี้ยงของเรา เพื่อลด cooldown 60 วินาที แจ่ม ผมชอบตรงที่มันติดพลาสมาแล้วก็ลด cooldown เนี่ยแหละ ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะ ควรเก็บไว้ใช้ฮะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะ ตัวต่อฮะสวย ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นน้องกวางหรือน้องแพะผมไม่แน่ใจนะ มันคือแอปเปิล กาเซรี่นะ ผมจะสรุปความสามารถแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ มันจะมีโอกาส 4%เนี่ยที่เราจะเก็บพืชผลไม้ตระกูลแอปเปิลเนี่ย มันความสามารถเหมือนมดนั่นแหละครับ สมมติว่าความสามารถผมติดเนี่ย ผมเก็บแอปเปิลแล้วก็จะได้ 2 ลูก sugar apple ก็จะได้ 2 ลูก อะไรประมาณนี้นะ ตระกูลแอปเปิลนะ เก็บคูณ 2 นั่นเองนะ โอกาส 4%นะ ส่วน skill ต่อมาเนี่ยมันจะมีโอกาสแค่ 2%นะครับ 2.18 แต่ว่ามันใช้ได้เฉพาะ sugar apple นะ ก็คือถ้ามันติดเนี่ย sugar apple ของเราเนี่ยมันจะติดสถานะใหม่ก็คือสถานะบิดเบี้ยวนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ติดนะครับ ก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะ แต่ว่ามันติดเฉพาะ sugar apple แล้วก็ 2%แค่นั้นเองอะ ก็ถือว่าน้อยนะ แต่ว่าก็ยังดีอะตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นLemon Lion นะ ซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วล่ะใน 4 ตัวนี้นะ Lemon Lion ทุกๆ 5 นาทีนะครับ น้องจะคำรามนะ แล้วก็จะทำให้ผลไม้ของเราในสวนเนี่ย1ผลติดสถานะ Brainrot นั่นเองนะ สถานะ Brainrot เป็นยังไง นี่ครับ นี่แหละคือสถานะ Brainrot นะ สวยมาก ง่ายๆเลยฮะ ทุกๆ 5 นาทีจะติด 1 ผลนะ แล้วก็ความสามารถที่ 2 เนี่ยดีมากๆเลยนะ ทุกๆ 9.52 นาทีเนี่ยน้องๆจะคำรามนะครับ แล้วก็จะ random เนาะ random ให้ EXP ในสวนของสัตว์เราเนี่ย1ตัว 1,545 นะ ซึ่งถือว่ามันเยอะมากเลยนะ ค่าประสบการณ์ 1,500 นะครับ ถือว่าเป็นตัวปั๊มเลเวลในอนาคตที่ค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าเราเวลเยอะๆเนี่ยน่าจะปั๊มมันเลยฮะ ดี ได้สถานะด้วย ได้ EXP ด้วย คุ้มครับตัวนี้ ต่อไปจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ นั่นก็คือ Green Bean นั่นเองฮะ ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงเนี่ย Green Bean จะกินถั่วเราไป 1 เม็ด แล้วจากนั้นก็จะสุ่ม random ทำให้ผลไม้ของเรา 1 ผลเนี่ย มีสถานะใหญ่ขึ้น 5 เท่าเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็คือผลงานของ Green Bean ครับ นี่เนาะ มัน random นั่นเองฮะ พี่ก็เลยได้มานะ 1 อันนะ 5 เท่า ใหญ่เดียประมาณนี้ มันคือตัวที่ทำให้ผลไม้ใหญ่ขึ้นแบบ random ฮะ ง่ายๆฮะ คุณดูนั่นสิ คุณเห็นอะไรไหมสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านของเราเนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยนะ และนี่ก็คือสถานะที่มัน Green Bean นะฮะ ตัวใหญ่มาก ข้อเสียก็คือมันตัวเขียวนะ อันนี้ผมดูไม่ออกมันเป็นตัวอะไรฮะ น้องหมูใช่ไหม น่าจะเป็นหมูนะ ผมอยากได้ตัวใหญ่แบบนี้มั่งอะแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะฮะ ไป ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวผมจะลองสุ่มอีกสักหน่อยนะ ซึ่งผมก็กดไปแล้ว 50 กว่าแพ็คเลยนะ แต่ว่ากิฟฟอนมันยังไม่ออกสักทีนะ ไป ถ้าหมดนี่ไม่ได้ผมก็คงต้องถอดใจแล้วล่ะ สกายรูทจัดไปเลยฮะ สงสัยผมจะต้องกลับไปนอนร้องไห้แล้วล่ะคืนนี้ อย่าบอกนะว่า โอ้โห ไป กูยอมแพ้แล้ว <laughs> กูยอมแล้ว อ่ะสองอันสุดท้ายอะไม่คาดหวังแล้ว เปิดไป นั่นไง ไอ้กวางมาจริงด้วย สุดท้ายจริงๆแล้วครับคุณผู้ชม น่าจะเกลือครับ ไปบ๊ายบายอะแล้วเจอกันใหม่ครับ วันนี้ก็ปิดคลิปเลย เกลือ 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 เกลือจริงๆนะบ๊ายบายครับ